อยากได้เดี๋ยวจัดให้ลดราคาให้ทันทีถ้าคุณมา วันนี้พบกับพี่ขวัญนะคะกับ Chevrolet Colorado นะคะกระบะสายซิ่งกระบะสายเบิร์นกระบะสายแนวนะคะ ถ้าไหนที่อยากได้กระบะนะคะ ผ่อนเบาๆเลยค่ะ เบาสุดฤทธิ์สุดเด็ดกันเลยกับเชฟตัวนี้นะคะ ปี 2017 นะคะ คุณลูกค้าค่ะ พร้อมแต่งล้อซิ่งมาเลยนะคะ จัดส่งให้คุณเรียบร้อยค่ะ คุณขับอย่างเดียวเลยนะคะ สีสวยสีเท่ค่ะ สีไม่เหมือนใครนะคะคันนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะปี 2017 359,000 บาทค่ะ จัดเต็มไปได้เลยนะคะ คุณลูกค้าและก็พี่ขวัญกล้าพูดเลยนะคะ จัดเต็มไม่เท่าไหร่ค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษตามมาด้วยนะคะ พร้อมกับได้รูปหล่อคันนี้ไปครอบครองทันทีค่ะนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ 0863159977 นะคะ รูปหล่อขนาดนี้นะคะ บอกเลยว่ามีคันเดียวแน่นอนค่ะ กับราคาพิเศษ 359,000 บาทนะคะ กับChevrolet Colorado ปี 2017 เครื่อง 2,500 นะคะอ่ะท่านไหนนะคะที่อยากได้รถไปใช้งาน ผ่อนเบาๆเพียง 6,000 บาท ต้องคันนี้เลยนะคะ ผ่อน 6,000 บาทกับเชฟคันนี้ ท่านไหนที่ยังไม่ได้รถ ยังมองหาอยู่ บอกเลยว่ารีบจับจองเลยนายสั่งมา อยากได้จัดให้ อยากได้ลดให้ อยากได้ส่งถึงหน้าบ้าน ติดต่อพี่ขวัญค่ะ 0863159977 รีบนะคะ มีสีน้ำเงิน มีสีแดง มีหลายสีให้ท่านเลือกเลยค่ะ กับที่ Kitsadagoodcar